ไอโย มีคนลอยขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ผมตามเข้าไป แต่ได้แค่นี้ โอ้ยเหี้ยแม่งบอทขึ้นสวรรค์ บอทขึ้นสวรรค์ What the hell อุ้ย เอ้าต้นไม้บัง เชี่ยบอทขึ้นสวรรค์โคตรตึง เชี่ยบอทขึ้นสวรรค์โคตรตึงอะ เว้ยบอทขึ้นสวรรค์ไอ้สัสโคตรรั่วดูดิแม่งขึ้นสวรรค์มันลอยลงมาเหรอใช่ไหม มันลอยขึ้นไป What the hell? What the hell? แม่ง What the hell เลย มาดูกันมันจะลอยไปถึงไหน อุ้ยตกใจหมด เออถ้าแอดมินมาเห็นนะครับ ช่วยแก้ด้วยนะครับ แม่งบอทลอยขึ้นสวรรค์ไปแล้ว โอ้ยบอทลอยขึ้นสวรรค์